มาลง
ถึงแหละ
มาลง
ไม่ได้ เจ้าเอาปลาใส่คุแม่ลูก คักมาแน่แท้
บ่ได้เอาขาด ขาด
เอ้ย
มันค่อยง่ายกินง่ายอยู่กว่านี้
ของข่อยนี่ไข่ขึ้นเจ้า
ไข่ขึ้นเลย
เอาได้เท่าไหร่
มันตะกี้เอาน้ำลงในนี่ ในผ้าเนี่ย
โอ้ย กลางน้ำมันก็ไปดึงขึ้นมาอยู่
โอ้
ขาสั่น
เป็นคนลง
เก็บเอาลูก เก็บเอา
ของเทียนเนาะ
สองตัวเลย
ข่อยเป็นคนแต่อยู่เฮือนเด้
เว้าพื้นเว้าขวัญจนจำ
เก็บเอา
นั่นนายตัวหนึ่งคือบ่กำเอา
เฮ็ดขึ้นไป มันเปลี่ยน บ่ค่อยไป บ่ค่อยเฮ็ดนาเด้
หอยไหม หอยไหม
บ่ค่อยเฮ็ด
เดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นไป เฮ็ดสะอาดจังได้กิน
พ่อ เห็นปลาตัวหนึ่ง
เออ นี่หั่นล่ะ
พุ้นมีฮอดคุ แต่ว่าบ่มีน้ำแข็งดอกว่า มันเขาบ่มาส่ง
เอามา เอามา
กินเลยตัวเพิ่นบอกไว้
มันสิคว่ำ มันสิคว่ำ
ปลาคือหลายแท้
พุ้นละบัดแล้วพุ้นละ
ปลาอีหยังก็บ่ฮู้หลายสีด้วย
ไปอ่อมใส่ผักขี้เหล็กนี่
หอยขี้นี่ดี
เอาไหมลูก
บ่ได้จำนวนจำกัดคือไม้ขีดไฟดอก ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอา
โอ้ โต โต นอนโตคำแรง หาบ่ได้อยู่ นอนโตหาปลาออกแรง มันเสียเปิดเลยนี่พี่ละ
จะแม่นพามาลงตุ่มคักเนาะ เห็นว่าก็เลย เห็นว่าอยู่โคกก็เลยเนาะ
ไปกินเอา
บ่ได้กินมื้อแลงไปกินของงานศพคนหนึ่งปลา
งานศพซะอีก ฮะ
มันแตกอยู่พี่
ไปเลยหมด
โยนบ่ถึง
ดึงไป
เก็บเอาตัวน้อย
อย่าไปปากกระแยงเด้อ
ตัวน้อยปล่อยเด้อ
อย่าไป
ไปแล้วปลากระแยง ทิ่มขึ้นมาแล้วบ่
ทิ่มขึ้นมาแล้ว
หลายบ่มีคู่
บ่แม่นปลากระแยงล่ะ ปลาขาวนั่นถือ
ก็นาวย่า ถือก็ถือไปใจ คือดึงรวยรวยไว้พี่พ่อว่า
เออ ถือเอาบ่
หน่อไม้กูก็หน่อไม้อยู่สวนกูก็เลยทำท่าลัก เขาเลยสิจับขโมยได้
แม่ได้อยากได้หอย
เออ นี่เพิ่นสิลากขึ้นมา เฮาจะไปเก็บ
เอาหนึ่ง สอง ขึ้นไป
ไป พอแล้วบ่เอา
เดี๋ยวก็ได้
มันลุกจังไงอะ น้ำมันลุกไปอีกจ้ะ
ป๊าด ผัวข่อยบ่ปากบ่เว้า แสดงว่าเมียคักแล้วเด้อนี่
เนาะ
โว้โว้โว้
ของเล่น
มันเล่าทีเดียวเลย
เอาคู่นั้นมาใส่ปลาลูก คู่นึงสิใส่หอย
แกงแถวยา ที่เราเก็บปลา
ที่ผสมบ่ เราบ่ทาแป้ง บ่ เราบ่เฮียน บ่เฮียนเด้ ว่าไปเที่ยวงาน สมมุติใส่คอมแบทก็เอาเฮียนไว้ซั่นโดดๆ
เอ้า คนมันหล่อ
ว่าสิเตะ ว่าสิเตะหน้าแข้งคนเล่นดิ
บ่ครับ ยาบ่ให้เหยียบน้ำนะ เอาจับคอนะ
เดี๋ยวจะเอาหมวกมา เฮาก็บ่เอา กูก็บ่เอาลงจากรถเนาะ มันสิได้เอาหมวกไปนำ
นี่ ไปฮอดอยู่ฝั่งไหน แม่ ยังว่าเพชรบุรี ฮอดทองอีกทีเด้ หอย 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 หอย